รายงานผลการปฏิบัติประจำสัปดาห์ ห้วงวันที่ หนึ่งถึงหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่สามส่วนหน้า รายงานผลการปฏิบัติประจำสัปดาห์ ห้วงวันที่ หนึ่งถึงหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานการณ์จุดความร้อนสะสมและหมอกควันโดยรวม พบว่าสภาพอากาศ เจ็ด วันที่ผ่านมา มีอากาศเย็นทั่วไปเกือบตลอดช่วง กับมีอากาศหนาวบางพื้นที่ทางตอนบนของภาค สำหรับบริเวณเทือกเขาและยอดดอย มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลก สำหรับสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือ จากผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือ มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ระหว่าง สิบถึงห้าสิบสอง มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่า พี เอ็ม สิบ ระหว่าง สิบเจ็ดถึงหกสิบเอ็ด มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และค่า เอ คิว ไอ ระหว่าง สิบถึงหนึ่งร้อยสี่ มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งคุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับดีมาก ทั้งนี้เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์ แม่ทัพภาคที่สาม ผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่สามส่วนหน้า ตรวจเยี่ยมพร้อมฟังบรรยายสรุป สถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตรีถนัดพล โกสายเสวี รองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่สามส่วนหน้า ได้สั่งการการปฏิบัติงานให้กับเจ้าหน้าที่ กองบัญชาการ เพื่อเตรียมความพร้อมการทำงาน ขณะที่พันเอก Pongyut Ngamkasem รองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่สามส่วนหน้า เข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรม รณรงค์ประชาสัมพันธ์ การป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่า และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน ณ สวนรุกขชาติห้วยแก้ว ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ และในวันเดียวกันได้ประชุมทางไกลผ่านจอภาพ ระบบ วี ที ซี กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ และชุดรณรงค์ปลุกจิตสำนึก ให้ประชาชนมีส่วนร่วม ป้องกันไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง โดยมีพันเอกชาตรีบุปผา เลขานุการ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่สามส่วนหน้า เป็นประธาน ในการปฏิบัติของหน่วยในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ จังหวัดพะเยาจัดทำแนวกันไฟในพื้นที่สถานีควบคุมไฟป่าดอยผาช้าง ตำบลขุนควร อำเภอปง และพบปะประชาชนสร้างความเข้าใจเรื่องการป้องกันไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ บ้านสันทราย หมู่ ห้า ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดน่าน พบปะประชาชนสร้างความเข้าใจเรื่องการป้องกันไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ตำบลศรีภูมิ และตำบลตาลชุม อำเภอท่าวังผา